Mojifamily, Mojifamily.
นี่โมจิ ดูสิทำไมมียักษ์มานอนล้มอยู่ตรงนี้ล่ะ โอ้ย โมจิ ทำไมยักษ์มานอนล้มอยู่ตรงนี้ล่ะ โอ้ย ช่วยด้วย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย นี่เราจะช่วยยักษ์ตัวนี้ยังไงดีอะเหมือนกับว่ายักษ์ จมลงไปที่พื้น อู้ทำไมเชอร์รี่ลูกนี้ใหญ่จังเลยอ่ะวินี่มันบ้านยักษ์นี่น่ะ ใช่ของตัวเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> เราอยู่ไหนคะ เราอยู่บ้านยักษ์ ไปดูข้างในกันเลย ว้าวและแล้วเราก็เข้ามาอยู่บ้านยักษ์แล้ว ดูบรรยากาศสิ ทุกอย่างใหญ่ไปหมดเลย ดูสิโต๊ะก็ใหญ่หมดเลยดูเก้าอี้ยักษ์ เก้าอี้ยักษ์โอ้ดูเก้าอี้ลูกดูเก้าอี้ เก้าอี้ใหญ่มาก ว้าวนี่เราแอบเข้ามาบ้านยักษ์กันนะเนี่ย วู้นี่โมจิดู โมจิดูนี่ นี่เหมือนน่าจะเป็นยักษ์นอนอยู่ เดี๋ยวนะ เหมือนน่าจะเป็นยักษ์อะลูก เบาๆนะ เบาๆนะ เดี๋ยวยักษ์ตื่น เดี๋ยวยักษ์ตื่น ว้าวแล้วดูสิ ส้อมก็อันใหญ่อ่ะ ดูสิโอ้โมจิดูช้อนก็ใหญ่ นี่ อ๋ออุ้ยดูมีดใหญ่มากเลย ไหน ไหนสิ ดูสิมีดก็ใหญ่ ดูสิกระทะอะไรก็ใหญ่หมดเลยไปยืน นี่โมจิยืนกับช้อนทองเลยว้าว ยืนกับช้อนทอง โมจิ อุ้ย นี่คือช้อนทอง เว้ย นี่อะไรอะ กระจกพิเศษ กระจกพิเศษอยู่ อุ้ยนี่มันเหมือนมะละกอเลยนี่น่ะ เป็นสไลเดอร์ด้วย สไลเดอร์มาแล้ว โมจิอะไรอะ มาดูสิ อะไรอะ แม้แต่ เหยือกน้ำก็ยังใหญ่ยักษ์มาก ไหนนั่งไหมนั่งไหม โอ้ดูสิ ไหนหันมาสิ <laughs> นั่งได้นะ ลองนั่งดูไหม เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไหเหรอ ไหหม้อ อย่าวางโต๊ะ <laughs> เราเจอแมลงสาบยักษ์อ่ะว้ โอ้นี่เราได้มาเจอกับ เตาผิงยักษ์ดูสิ ที่มีแมลงสาบเกาะอยู่อ้ายแล้วดูชุดโอ้ดูชุดยักษ์เท้า โอ้ยโมจิดูเท้ายักษ์ใหญ่ไหมเท้ายักษ์ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยโอ้ยดูสิ เท้า <laughs> ใหญ่มาก เราเจอกับไข่ทองคำอ่ะ นี่มันไข่ใช่ไหมโมจิโอ้ ไข่ทองคำยักษ์อ่ะไข่โมจิมอง โมจิดู เอ้ นี่ โมจิหายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่มันไม้กวาดยักษ์เหรอเนี่ย ไหน โมจิ โมจิอยู่นี่อ่ะออกมา มาอยู่ในไม้กวาดเหรอจ๊ะ อุ้ยรองเท้ายักษ์ เฮ้ยโมจินี่มันรองเท้ายักษ์นี่ใช่ไหม รองเท้ายักษ์เหรอดูสิใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปดูชั้นสองกัน เราจะขึ้นไปดูชั้นสองกันนะ ระวังตกนะลูก ไป นะ โอ้ย spider อู้ spider เหรอ นี่เดี๋ยวดูยักษ์ นี่เดี๋ยวดูยักษ์นอน เดี๋ยวดูยักษ์นอนดูนะ โมจิดู เห็นมาเห็นยักษ์ป่ะ มียักษ์นอนอยู่เลย นี่ โอ้อย่าไปปลุกยักษ์นะ เดี๋ยวยักษ์ตื่นมาแล้วโมโห เนี่ยดูยักษ์นี่ เห็นยักษ์เปล่าโมจิ เห็นยักษ์ไหมคะ ยักษ์กำลังนอนอยู่เลยอ่ะ อยากให้ยักษ์ตื่นนะดูสิแล้วนี่ และทั้งหมดนี่ก็คือบ้านยักษ์ กันทั้งหมดนี้ก็คือบ้านยักษ์ดูสิ ว้าว ดูสิอันนี้เป็นแบบทำครัว นี่